สวัสดีครับพบผม tpg เกม Need for Speed Payback ครับ วันนี้เราเล่นแบบ real life กันเลยแบบทั้งเกมเลย เอาแบบแนวแบบว่าของจริง ถ้าสมมติมีไฟแดงอะไรเงี้ยก็แบบตามไฟแดงต้องหยุดตามไฟแดงเลย เราจะพยายามแบบไม่ย้อนศร ผมตั้งชื่อตัวเองว่าอ่าชื่อเลยนะ ชื่อท็อปละกันเอาง่ายๆอ่ะตั้งชื่อว่าชื่อท็อปพอดีมีมรดกจากคุณลุง คุณลุงทิ้งรถไว้ให้คันนึงเป็นประมาณว่าให้เป็นรถแข่งโอเคเราจะไปเอารถคันนั้นกันที่คุณปู่บอกว่าทิ้งไว้ที่โรงรถที่บ้านแล้วอ่าโรงรถที่บ้านเราอยู่ที่นี่โอเค ไปดูรถกันดีกว่าครับ ไปเริ่มเดินทางกันเลย ไปกับแลมโบครับไปเอารถดูซิเป็นเพื่อนๆว่าจะเป็นรถคันไหน ผมใบ้ให้กันเป็นรถญี่ปุ่น โอเคค่อยๆไปตาม จี พี เอส ครับ มีไฟแดงไหมโอเคมันน่าได้มีไฟแดงแล้วไปได้ครับรถที่อุ้ยผมย้อนศรมาดิผมทำผิดกฎโอ้ยตายแล้วแย่แล้วแย่แล้วเรากลับเลนก่อน ผมถึงว่าไม่ไฟแดงไม่มีชึบชึบชึบที่ผมจะไปเอามาเป็นรถรถแดกนะครับ โอเค เห็นคุณปู่บอกว่าอย่างนั้น ไม่ได้คุณปู่ดิคุณลุง <laughs> ลุงบอกไว้ โอเคแล้วบอกกับลุงหลานเอ้ยหลานเอ้ยมารถแล้วลุงทิ้งรถไว้คันนึงอ่ะพอดีลุงไม่ได้ใช้แล้วเอาไปขับนะ ประมาณเนี้ยอ้าวให้ผมผมก็จัดไปอย่าเสียโอ้ยไฟแดงโอ้โหตายแล้วเกือบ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 ทันอยู่ทันอยู่รอไฟเขียวก่อน โอเคไฟเขียวแล้วเราจะขับให้เกินร้อยยี่สิบนะครับ รถคันนี้ก็แรงเกิน จะขับได้ไหมเนี่ยไม่ให้เกินร้อยยี่สิบเนี่ย โอเคเราขับค่อยๆไปเลยเชื่อเชื่อพอดีผมจะเล่าประวัติให้นี่ให้ฟังแบบคร่าวๆแล้วกัน ไอ้คนนี้เป็นเป็นหนุ่มแบบเรียนจบใหม่อ่ะมาจากต่างประเทศกลับมาบ้านนอกไอ้ทีนี้ได้รถมาคันนึงแบบพ่อแม่ซื้อให้อย่างเงี้ยแล้วอยู่วันวันนึงลุงเขาโทรมาหาว่ามีรถขับไหมล่ะรถคันนี้ไปขับไหมลุงมีอยู่คันนึงนี่แหละครับเราเลยเลยจะไปดูกันว่าเป็นรถอะไรกัน แต่เขาบอกใบ้ว่าเป็นรถรถแดกเก่าอ่ะเขาบอกว่าเคยทำรถแดกแล้วทำกลับรถเดิมแล้วโอ้ไฟแดงแบกก่อนไฟแดงโอเคไปไปได้ละ Let's go บ้านลุงบอกไว้ก่อนว่าลุงอยู่น่าจะอยู่นอกเมืองอ่ะอยู่แถวทางถ้าดูใน minimap ก็อยู่ประมาณซ้ายซ้ายมือซ้ายมือของ minimap เลยไปกันครับผมว่าแต่งเป็นรถแดกแดกแบบโหดเลยให้คนผิดแล้วบอกแล้วโชคดีนะเราเป็นโอ้เราเป็นหลานคนเดียวไงเลยเราเลยแบบรถคันนี้เป็นเลยตกเป็นของเราเล็กเล็กเล็ก เรื่อยๆครับชมบรรยากาศข้างๆทางไประหว่างทางถ้ามันมีอะไรเดี๋ยวผมไปจอดให้ดูแล้วกันแวะ ตั้งแต่ขับมาไม่เจอปั๊มน้ำมันเนี่ยปวดฉี่มาก โอเคอุ้ยร้อยสี่สิบ กิโลตำรวจกลับไม่แน่กะว่าได้ขับไม่ถึงร้อยยี่สิบแล้วหน่อยแต่คงไม่ทันละ อ๋อร้อยแปดสิบหก ได้อยู่ได้อยู่ ยังไม่ผิดกฎหมาย อืมข้างหน้าเหมือนเจอจะมีปั๊มนะ มีป้ายบอกเมื่อกี้ ถือว่ามาขับรถเล่นนะแล้วกัน กลับต่างจังหวัดทีนึง โอเค โอ้ชอบจังเลยอุโมงค์เนี่ย โอเค พอกลับบ้านนอกก็ดีเหมือนกันแบบรถไม่ค่อยติดเหมือนกัน อยู่ในเมืองรถติดติด ป้ายบอกว่าจะถึงเอ้า <laughs> เซเซ โอ้ป้ายโฆษณาเต็มเลยน่าจะเป็น บี เอ็ม มั้ง เดี๋ยวค่อยไปซื้อ อันนั้นก็เป็นออดี้ ไม่ได้ออดี้ป๊อตมองไงเป็นออดี้โลโก้สีเหลืองขนาดนั้น เชฟเชฟขับช้ากันจัง ตั้งแต่ขับมายังไม่เจอปั๊มเลยกะว่าแวะเข้าปั๊มสักหน่อย อุ้ยหุ่นหุ่นเดี๋ยวผมขอแวะดูหุ่นก่อนละกัน มาหน้าแวะยังไงยังไงก็ทางผ่านอยู่แล้ว อู้ทาง อ๋อทางนี้ไม่ใช่ทางทึบนี่หรอขอดูก่อนมีรถข้างหลังตามหลังมาไหม โอเคไม่มี ขอแวะดูเที่ยวก่อนเที่ยวดูหุ่นก่อน หุ่นสวยนะดูดูดิ มันเป็นน่าจะเป็นแบบร้านร้านขายพวกพิซซ่า open with อะไรเนี่ยทู อะไรสักอย่าง ชอบไอเดียของเขาดูดิเขาเอารถรถซากรถที่ไม่ใช้แล้วอ่ะมาติดกับตรงที่นี้พอดีเลย โรนที่เขาชำแหละรถอ่ะให้เป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยโอเคโอ้น่าสนใจแต่ฝั่งนี้ทำไมเขาเอากลับหัว <laughs> ดูดิอย่างพวกนี้เขาว่าทำเป็นเสาใช่ไหมพวกข้างล่างก็เป็นรถซากรถเก่าๆแล้วเขามาต่อเป็นเท้าอย่างเงี้ย โอเคไปกันดีกว่าครับ อืมขอดูข้างข้างหลังก่อนไปออกทีนี้กัน โอเคไปกันต่อครับ เนี่ยปั๊มน้ำมันขอไปเข้าปั๊มน้ำมันแป๊บนึงนะครับ เติมน้ำมันครับ พี่ครับเก้าห้าเต็มถังครับ โอเค ไม่ไม่เห็นมีเด็กปั๊มเลยสงสัยต้องมันเติมเสร็จแล้วมั้ง ไปกันต่อเลยครับ โอเคไม่มีรถไปต่อได้ ชึบชึบ ตอนนี้ได้ครึ่งทางละใกล้ถึงบ้านลุงละ บ้านลุงอยู่ในป่ามากเป็นแบบเป็นหมู่บ้านน้อยๆในป่า แถวนี้แทบไม่มีรถแข่งเลยมีแต่รถแบบประมาณว่า คนออกต่างจังหวัดกันอ่ะ เชิบรถเริ่มน้อยลงแล้วเริ่มเริ่มถึงต่างจังหวัดแล้วรถไม่ค่อยมี อย่างในเมืองรถติดมากดีนะออกมาหนีมานอกเมืองเนี่ย เรื่อยๆครับโอ้ยเบรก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 เลย เลยเลยเลยบ้านลุงแล้ว โอ้ขับเพลินเกิน โอเค โอ้มีรถแข่งอะไรสงสัยจะกลับต่างจังหวัดเหมือนกัน ทางนี้ก็ค่อยๆขึ้นนะมันเป็นทางโค้งไง ทางโค้งผมได้ไม่แซงนะครับ เพราะมันอันตรายมากทางโค้ง โอเคขอ ชึบชึบ โอเค <laughs> เลี้ยงคันเร่งยำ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 มาไงเฮ้ยเฮ้ยรถมันเอียงเหรอเมื่อกี้ เอ้าอะไรไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อยปาดหน้าเหรอขอโทษขอโทษ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจแค่ได้หยุดดูแบบรถเขาเอียงขึ้นไง อันน่ะรถเอียงเพื่อนๆเห็นไหมสังเกตดูรถเอียง หรือมันแค่ถนนต่างระดับ ขอแซงก่อนละกันพอดีผมรีบ โอ้โอ้โอ้ โอ้ตายแล้วตายแล้ว พี่ครับผมขอโทษนะครับพอดีผมไม่ทันได้มองเลนอะยังไงคุยกับประกันผมประกันเดี๋ยวผมติดต่อประกันไปให้แล้วกันครับ โอเคครับไอ้หนุ่มไปเลย แต่ขอดูป้ายทะเบียนขี้เขาก่อน จะได้บอกแจ้งแจ้งพวกประกันถูก ทะเบียนที่อะไรอะ โทษนะครับโอเคแต่เห็นเลขแล้ว มีลีมูซีนมาแถวนี้ด้วย น่าจะมีพวกคนใหญ่คนโตอยู่แถวนี้ด้วย โอ้เมื่อกี้ไม่น่าชนเลย ต้องขอโทษพี่เขาด้วยพี่เขาต้องเสียเวลากับผมเลย ไปกันต่อครับ หนุ่มน้อยหน้ามนคน อยากซิ่ง จะได้รถหรือเปล่า โอเค โอ้ย มาผิดเลนเลย จริงๆคันนี้ไม่ใช่รถของเราด้วยซ้ำครับเป็นรถประมาณรถของพ่อแหละทีนี้แม่ให้มา มันไม่ใช่รถของเราจริงๆอ่ะเราจะคราวนี้ได้เป็นที่รถคันอีกคันเนี้ยได้เป็นของเราเลย เป็นชื่อเราเลย อีกไม่ไกลดูดิเป็นป่าป่าสักมั้งคล้ายๆต้นสักบ้านเราเลย โอ้ยชน โอ้ย ดูพี่เขาก่อน โอ้ยคุยเพลินจัด พี่ครับ เป็นไรเปล่าพี่ ให้ผมช่วยหรือเปล่า ผมพอดีผมขับมาแล้วขอโทษด้วยพี่ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆยังไงเดี๋ยวผมเรียกประกันให้แล้วกัน โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับ อือหือวันนี้ขับมาชนสองคันแล้วอ่ะ ปีนี้เบี้ยประกันพุ่งแน่ ดีนะเป็นทุกราคาแบบประกันแพง อย่างนั้นถ้าแบบรถรถเก่าๆเนี่ยมันไม่ซ่อม ประกันชั้นหนึ่งบวกอะของเราอะ ค่อยๆครับตอนนี้ใกล้ถึงละ เบรกเบรกเบรกเดี๋ยวก็ชนอีก โอเคเริ่มเจอโค้งแล้วโอ้ย อ๋อพี่บอกห้องน้ำอยู่ข้างหน้า เราเข้ามาแล้วไม่ต้องเข้าแล้วล่ะใกล้ถึงแล้ว อ่ะผมขอแซงนะครับ บอกเขาก่อน โอเคถึงหมู่จะถึงหมู่บ้านแล้ว อยู่ไหนบ้านบ้านลุงอ่ะเห็นว่าจำได้อยู่บ้านเดียวได้แต่จำไม่ได้ว่าหลังไหน คนไม่ค่อยคึกครื้นไม่คึกครื้นเนาะมีคนอยู่แถวเนี้ย น่าจะเป็นร้าน ฟาสต์ฟู้ดมั้ง โอเคไฟแดงไม่มีนะ เข้าซอยก่อน หลังไหนน่าด้านหลังข้างหน้านี่แหละ เบรกเบรกเอียก โอเคมีใครมานะ ไม่มีน่าจะไม่มีใครแล้วแหละไป อย่างป้ายนี้ถ้าสมมติไม่มีรถเราก็ต้องหยุดนะครับเป็นแบบกฎกฎหมายของที่นี่ โอเค ชึบ ไปดูกันดีกว่าครับรถคันไหน ว้าว คันนี้นี่เองเนี่ยขอดูรอบๆก่อนอู้ทำไมลุงเก็บไว้สภาพดีมาก รู้ได้ยังใหม่ๆอยู่เลยอ่ะถึงว่าทำไมลุงถึงให้เรา เป็น Ferrari Z สองสี่ศูนย์ Z ถ้าเป็นแบบมันมีตัว อะไรนะอีกรุ่นนึงอ่ะที่แต่คันนี้เป็นรุ่นน่าหน้ายาวกว่า โอเคผมขอดูรอบๆก่อน ก็สวยดีนะ อืม ไหนๆเป็นของเราแล้ว รู้ดิยางขนาดยางรถแข่งลุงเขายังไม่ถอดออกเลยอะ ไหนๆเป็นของเราแล้วเราออกไปแต่งดีกว่าครับ ขอไปพวกเช็คพวกเครื่องถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ก่อนนะ พวกทำเบรกทำให้ดีๆก่อนถ้ามาขับแบบแบบนี้ผมว่าไม่น่าจะโอเคอะ โอเคผมว่าต้องไปเช็ควงเช็คเบรกอะไรสักหน่อยอะถ้าขับอย่างนี้ไปผมว่าไม่น่าโอเคไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปเปลี่ยนอะไรพวกเนี้ย เปิด Google Map ก่อนเพราะมันเราไม่ค่อยมาแถวนี้แล้วไม่ค่อยคุ้น โอเคแบบนี้แหละ โอเคค่อยๆไปครับ เรายังไม่รู้ไงว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่า ขับแรงไม่ได้ต้องค่อยๆขับไป โอ้ฟังจากเสียงหน้าแรงนะลุง รถลุงไม่ธรรมดาเนี่ย อุ้ยเราย้อนสอนเหรอ อุ้ยเราขับย้อนสอนอุ้ย ขอโทษด้วยครับผมไม่รู้ ผมไม่ค่อยได้กลับมาต่างจังหวัดเท่าไหร่เลยไม่ไม่ไม่ค่อยรู้ว่า เส้นไหนมันย้อนสอนเส้นไหนไม่เหรอ โอ้ยตายแล้ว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 โอเค เดี๋ยวเราไปคือทางตามป้ายนี้เลย ไปเนี่ยน็อตทีอะไรสักอย่าง <laughs> อ่านไม่ออกหรอกไปกันได้ครับ เบรกเบรกเบรกดูรถก่อน ดูซ้ายขวาโอเคไม่มีไปได้ครับ เอาไป โอ้แรงขนาดนี้ ก็แรงอยู่นะ แต่เกียร์มันค่อยมันยืดไปหน่อยเกียร์ไม่ค่อยชิด เชิบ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 ไปเรื่อยครับร้านแต่ง ร้านพวกแต่งพวกอะไรเนี่ยไม่น่าอยู่ไกลบ้านเราเท่าไหร่อ่ะขับไปประมาณสักสิบห้านาทีน่าถึงแล้วแหละ รถคันนี้เราทำเป็นรถแบบหากินเลยเราจะหาเงินจากรถคันนี้แหละแล้วไปแบบ ไปซื้อรถคันใหม่หรือไม่แน่ก็อย่างไงสักอย่างค่อยดูอนาคตละกัน ว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะได้เป็นนักแข่งแบบที่มันใจใจเขาฝันไว้หรือเปล่า เพิ่งได้ไปแบบเพิ่งได้ไปขี่ไม่นานนี่เองเพิ่งจบจาก high school ไง ตอนแรกให้ต่อปอตรีเอ้ยไม่ไม่ปอตรีดิ ปอโทเออไม่ยอมต่อ ไหนขอดูมีไฟแดงไหมเนี่ยกูเบรกเอียดเลยต้องเปลี่ยนเบรกอย่างดีแหละอย่างแรงเลย โอเคมีรถไปให้ครับโอ้โอ้โอ้ ชึบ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  โอเคขอบคุณครับ ถึงแล้ว จอดในซองก่อน อันดับแรก อ่าอันดับแรกขอ ใส่เบรกก่อน ไอ้หนูเอ้ยใส่เบรกแค่นี้จะพอเหรอเอาเป็นชุดเลยไหมล่ะพี่มีชุดให้ราคาถูกให้เอาเหรอพี่งั้นจัดมาเลยพี่ โอเคโอ้โห ตอนนี้เราตอนนี้แรงม้าที่แบบเขาจัดชุดแต่งให้เราชุดใหญ่ให้ประมาณประมาณที่ หกร้อยแปดสิบเก้าแรงม้า top speed อยู่ที่สามร้อยสามสิบแปดเลยนะ แต่ความรู้สึกเบรกมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมขอใส่เบรกสักหน่อยก็แล้วกัน โอเค รถแรงๆมันต้องแบบถ้ามีเบรกถ้ารถแรงแล้วเบรกก็ต้องดีตามด้วยเพราะแบบ มันไว้บังคับไว้เบรกไง ถ้ารถแรงแต่เบรกไม่ดีก็เท่านั้นแหละ โอเคประมาณนี้ก่อนละกันตังหมดละ เดี๋ยวขอดูข้างนอกก่อนมีทางไหมอู้ยมันพอดีเลย โอ้ยมืดแล้วสงสัยต้องกลับบ้านละ เปิด จี พี เอส ก่อน ไปไม่ถูก อ่ากลับบ้านเราเลยดีกว่าครับบ้านลุงได้รถแล้วเราก็ต้องกลับบ้าน กลับบ้านเราดีกว่า ค่อนข้างไกลได้บ้านเราเนี่ย เราเข้ากรุงเทพเลย โอเค อุ้ยเกิดเหตุชนกันน่ะ โอ้รถรถน่าจะเป็นรถขนเงินมั้งชนกับรถชาวบ้านน่ะ โอเคผมขอไปก่อนนะครับ โอ้แรงแรงแรงดูดิ แรงมากๆเพื่อนๆดูดิ โอ้โห โคตรแรงเลยอะ เดี๋ยวเช้าวันพรุ่งนี้เราเราไปแข่งกันดีกว่า โอ้ แรงเกิน เบรกก็ไม่ดังแล้วตอนแรกๆที่เราเอาเอาออกมาแม่งเบรกดังมาก ตอนนี้ปัญหาเบรกดังไหมหายไปแล้ว ค่อยๆขับไปแล้วกันกลางคืนแล้วอันตราย ตอนแรกจะเรียกรถสไลด์แล้วกลัวแบบไม่มีตังค์ไง ไหนๆก็ไม่อยากรบกวนเขาแล้วด้วย เราก็พอขับกลับได้แล้วก็กลับกลับแล้วกัน เส้นทางยาวไกลในบ้านเรา เชิบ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  สงสัยคืนนี้ได้ขับรถห่างห่าง ห่างลุ่มเลยมั้งเนี่ย น่าจะถึงบ้านยันเช้าโอ้ย โอ้ยนึกว่าผิดทางตกใจหมด จี พี เอส ชอบพาเราหลงตกใจหมดเลยโอ้หนึ่งสองสาม โอเคเรื่อยๆครับ อืม พอเริ่มเข้าเมืองรถก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วเนี่ย แต่ยังไงก็ดีใจแล้วได้รถหนึ่งคัน มาฟรีๆแบบมันได้แต่งซิ่งไงอย่างคันแลมโบคันเมื่อกี้ไม่กล้าไปแต่งไง รถของพ่อ ของพ่อเขา ไม่กล้าไปถลุน ตอนนี้แต่งเครื่องแล้วแบบพรุ่งนี้ตอนเช้าๆเราไปแต่งพาร์ทเสร็จก็ไปแข่งเลย ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าเนี่ย โอเคเรื่อยๆครับ ค่อยๆขับไปเออถึงไหนก็ถึงนั่นแหละ รีบไม่ได้แบบอันตรายถ้ารีบอ่ะขับกลางคืนอย่างนี้ด้วย พอรถเราแบบแรงมากเลยดูดิ โอ้ยขอโทษครับไปปาดหน้าเขาอีกแล้ว โอเบรกยังดังอยู่เลยเมื่อกี้ดังฟีดเลย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงนี้ครับยังไงก็ติดต่อเอ้ยไม่ติดต่อดิติดตามกันใหม่คลิปหน้านะครับ part ที่สองจะเป็นยังไงบ้างครับเรื่องของเรื่องราวของหนุ่มน้อย อยากซิ่ง โอเคครับวันนี้เราได้รถกับของปู่มาแล้วเฮ้ยไม่ได้ของปู่ดิของของลุง ปู่ที่ไหนล่ะ ติดติดตามกัน part หน้านะครับ part หน้าจะเป็นการแต่งแล้วแล้วเราจะเริ่มไปแข่งแล้ว เราจะก้าวขาเข้าร่วมเป็นสนามแข่งเป็นนักแข่งให้ได้โอเคครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับถ้าใครอยากชอบแบบ real real life แบบนี้หรือว่ามีข้อติเตียนอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ description นะครับหรือว่าใต้ไอ้ตรงที่เขาให้กดคอมเมนต์นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว